ครับวันนี้ก็พบกับรายการ Mr. fluk thai แล้ววันนี้เราก็จะมา บอกเกี่ยวกับอินโทรใครทำให้ก็ จะมีนี่ channel ชื่อโซเบอริงเธอก็ จุดนี้น่าจะชื่อเชล น่าจะนะน่าจะที่ไหนวะ นี่ นี่เขาก็จะทำคลิปหลายคลิปแล้ว มาปลด โปรโมทเซิร์ฟสักหน่อยเฮ้ยไม่ใช่ ผิดละไม่ใช่ไหมครับ มาโปรโมท channel ให้หน่อย มีรวมคลิปมีอะไรเยอะแยะ มีเกมมีคลิปสั้นๆ เราก็จะมาดูคลิปนี้กันคลิปไหนเดย์ อันนี้ก็ได้ แล้วก็เป็นคนทำปกคลิปให้แต่มันเล็กเกินไปแล้วจุดนี้เขากำลังก็ทำอยู่ใช่ไหมวะ แล้วก็ดูคลิปแรกเลย จบ